ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี at เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
หลักการขอพรจากผีบ้านผีเรือน การนับถือผีบ้านผีเรือนเป็นวัฒนธรรมส่วนหนึ่งที่คนไทยเราได้รับสืบทอดมาจากบรรพบุรุษเหมือนกัน เพราะด้วยระบบครอบครัวมีความผูกพันกันอยู่มาก สิ่งใดที่บรรพบุรุษทำไว้ก็จะพากันทำตาม เชื่อว่ากระทำแล้วทำให้สังคมหรือบุคคลในครอบครัวปกติสุข คนไทยเรียกผีบ้านผีเรือนว่า ผีพ่อเฒ่าเจ้าเรือน ผีพ่อเฒ่าใหญ่ หรือผีเหย้าผีเรือน ผีเหล่านี้เป็นผีบรรพบุรุษที่มีความผูกพันใกล้ชิดกับลูกหลานที่เสียชีวิตไปแล้วเช่น ปู่ย่าตายายทั้งหลาย ผู้ที่นับถือผีเรือน ให้การกราบไหว้ เป็นการแสดงความเคารพและความกตัญญูในอีกรูปแบบหนึ่ง โดยจะทำหิ้งขนาด หนึ่งถึงสอง ฟุตขึ้นมา เพื่อนำมาวางของใช้ของบรรพบุรุษเช่น พระห้อยคอ หนังสือ เสื้อผ้า และอื่นๆ คนไทยเชื่อว่า ถ้าปีใดไม่ทำพิธีเซ่นไหว้ผีเรือน ผีบ้าน ผีบรรพบุรุษ จะมารบกวนคนในบ้านให้เจ็บป่วย สามีภรรยาก็จะทะเลาะกัน เด็กเล็กจะร้องไห้ทั้งคืน ถ้าครอบครัวใดทำพิธีเซ่นไหว้ จะมีแต่ความสุขความเจริญ ว่ากันว่าอย่างนั้น การจัดพิธีกรรมเซ่นไหว้ผีบ้านผีเรือน จึงมักจะให้มีผู้สูงอายุที่มีอายุมากอาวุโสที่สุดในบ้าน เป็นผู้ทำพิธี ด้วยเหตุนี้ จึงทำให้ผู้สูงอายุมีความหมายต่อลูกหลาน เป็นการให้ความสำคัญแก่ผู้ควรเคารพ เป็นการแสดงความกตัญญูต่อทั้งผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และผู้ที่ยังอยู่ ผลของการไหว้ผี จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเครือญาติทุกคน ความรู้สึกโดดเดี่ยวจึงไม่มี ทำให้ลูกหลานมีความกตัญญูต่อบรรพบุรุษของตน สิ่งนี้น่าจะเป็นจุดประสงค์สำคัญที่สุดของการกราบไหว้ การเซ่นไหว้ผีบ้านผีเรือนนี้นิยมกระทำในวันตรุษวันศาสตร์ วันเกิดของบรรพบุรุษ วันเอาข้าวขึ้นยุ้งฉาง วันรับขวัญ โดยผู้ทำพิธีจะเลือกเอาวันใดวันหนึ่งทำการเซ่นไหว้ ทางบ้านจะเซ่นด้วยอาหารคาวหวานที่บรรพบุรุษชอบ บางบ้านก็เซ่นด้วยหัวหมูไก่ หมากพลูขนมบุหรี่เหล้าดอกไม้ หรือสิ่งของที่บรรพบุรุษชอบแล้วจุดเทียน ผู้ทำพิธีจะจุดธูปบอกกล่าวผีบ้านผีเรือนว่า ลูกหลานเอาของ บอกชื่อบรรพบุรุษ มาเซ่นไหว้ เชิญมารับประทานและขอให้คุ้มครอง บอกชื่อของคนในบ้าน ให้อยู่ดีกินดีและร่ำรวย บางครั้งหากบ้านใดมีคนป่วย หรือมีความทุกข์ ต้องการให้ผีบ้านผีเรือนมาช่วย ก็อาจจะเซ่นไหว้ และเมื่อหายทุกข์ หรือหายป่วย จะต้องเซ่นไหว้หรือแก้บนตามที่บอกกล่าวผีบ้านผีเรือนไว้ หากมองตามจุดประสงค์หลัก ที่ทำก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ที่คนเราจะยังให้การนับถือพระภูมิเจ้าที่ หรือผีบรรพบุรุษ เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญู ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเสียด้วยซ้ำ บางคนที่ไม่เคยเห็นก็ยังไม่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มีจริง แล้วว่ามันผิด ไม่น่าจะไปหลงงมงาย หรือทำให้สิ้นเปลือง ส่วนคนที่มีความเชื่อในเรื่องนี้ ก็เห็นว่ามันถูกเป็นเรื่องที่สมควรทำ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าผู้ที่กระทำพิธีบูชา หรือผู้ที่เป็นผู้ทำหน้าที่ตั้งศาล เป็นเจ้าพิธี ข้อแม้ในการ จะเป็นก็ต้องเป็นผู้ดำรงตนอยู่ในศีลธรรมที่สะอาดอยู่เสมอ จึงจะเป็นกันได้ ถือเป็นอุบายในการดำรงตนให้อยู่ในศีลที่ดีอย่างหนึ่ง ดังนั้น แม้ในพระพุทธศาสนาจะไม่ได้กล่าวให้การยอมรับเรื่องเหล่านี้โดยตรง แต่ก็ไม่ได้มีข้อห้ามปรามว่าการกราบไหว้บูชาพระภูมิเจ้าที่หรือผีบ้านผีเรือน เป็นเรื่องที่ผิดอะไร การทำบุญสร้างบุญที่สำคัญ ข้อหนึ่ง ในหลักการทำบุญของบุญกิริยาวัตถุสิบประการ ข้อที่ว่าบุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญ ข้อนี้ก็สามารถนำมาใช้ได้ และสร้างบุญได้จริง แม้จะเป็นการผสมผสานความเชื่ออื่นๆก็ตาม จากที่พิจารณาทั้งหมด ทั้งพระภูมิ ซึ่งเป็นเทวดาระดับหนึ่ง เจ้าที่ก็เป็นวิญญาณ หรือผีบ้านผีเรือน ก็คือโอปปติกะ ที่ยังมีความผูกพันกับผู้ที่อยู่อาศัยในที่แห่งนั้น หากจะทำการบูชาท่าน ไม่ว่าใครจะปฏิบัติอย่างไร จุดธูปกี่ดอก หรือถวายเครื่องสังเวยอะไรก็ตาม ก็ทำไปตามพิธีกรรมและความเชื่อของแต่ละคน สิ่งสำคัญก็คือการอุทิศโมทนาบุญไปให้ท่านเหล่านั้น บอกให้ท่านเหล่านั้นทราบ เมื่อท่านทราบแล้ว จะได้โมทนาบุญ คุณความดีต่อไป แล้วไปเกิดยังภพภูมิใหม่ที่สูงกว่า และมีความสุขมากขึ้นไปกว่านี้ ตามหลักการทำบุญของเหล่าเทวดา และโอปติกะ ผู้ไม่มีกายเนื้อ ที่จะสามารถทำบุญเองได้